ใบหยกหวานฉ่ำนึกว่าดูซีรีส์เกาหลีบิ๊กเบสควงกันดินเนอร์หรูงานนี้ซีอีโอเบียร์มาต้อนรับด้วยตัวเอง
เป็นแฟนกันไหมเธอจะดูแลอย่างดี
พี่เบียร์น่ารักกับน้องทั้งสองคนมากทำหน้าที่ตัวแทนหมู่บ้านพายเรือจิ้นซะด้วยแถมยังตามไปเปย์ของขวัญให้น้องๆถึงในไลฟ์ทำเอาเบสบิ๊กดีใจตาโตกันเลยทีเดียว
เฮ้ย
แต่ที่ฮาก็คือบิ๊กดีใจไว้ก่อนสรุปไม่รู้ว่าได้สติกเกอร์ตัว rare จากพี่เบียร์จ้า โมเมนต์ตอนกินกุ้งเผาแล้วเบสแกะกุ้งไม่เป็นออนให้บิ๊กแกะให้ก็น่ารักเกินต้านจน FC อดแซวไม่ได้เบสเธอเก่งทุกอย่างนะตอนอยู่คนเดียวทำได้หมดแต่มาตอนนี้แกะกุ้งไม่เป็นแล้วจ้าด้านบิ๊กก็ดูแลเบสดีสุดๆแกะให้ไม่พอยังป้อนให้ถึงปากด้วยเบสเขินไหมไม่รู้แต่คนดูจิกหมอนกันทั้งประเทศแล้วเรียกได้ว่าบรรยากาศนั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่นเสียงหัวเราะและความประทับใจฟินไม่ไหวทั้งโอบทั้งกระซิบจนอยากให้บิ๊กและเบสหาเวลามาเจอกันบ่อยๆจังเลยช็อตเดินดูวิวหลายคนก็แอบลุ้นจังหวะขอแต่งงานแฟนคลับขอข้ามขั้นไม่ต้องเป็นฟงเป็นแฟนแล้ววับไปสร้างครอบครัวสักทีเธอยิ่งได้เห็นบิ๊กโพสถึงความฝันว่าได้ลูกคนที่3ชื่อบีทมียายแก่ๆอุ้มมาให้ก็ยิ่งทำให้ชาวด้อมมีลุ้นอย่างดีเจมะตูมก็ถามเบสเลยว่าถ้าพ่อชื่อบิ๊กลูกชื่อบีทแล้วแม่ต้องชื่ออะไร
ฝันว่าเมื่อคืนน่ะมีลูกชื่อว่าบรีสพ่อชื่อบิ๊กลูกชื่อบรีส
เล่นเอาเบสเขินเสียอาการไปเลยเรียกได้ว่าขยับไปทางไหนก็มีแต่ชื่อบิ๊กเต็มไปหมดขนาดขึ้นนอนคู่กับแจมรัชตะ FC ก็ยังมาเมนว่าระวังบอสห่วงนะด้านแจมก็ถามกับสนาเอ็นดูบอสคือใครคือชื่อด้อมหรอเบสก็ตอบว่าคือชื่อบิ๊กนั่นแหละที่เรียกว่าบอสเพราะเขาเป็นหัวหน้าค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกก่อนที่แจมจะปล่อยโป๊ะนึกว่าค่ายเพลงอยู่ที่ญี่ปุ่นตับนี้คือขำกักกันทั้งโซเชียล
เพราะเขาเป็นหัวหน้าค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก
ที่ญี่ปุ่นเหรอ
ที่แน่ๆแฟนคลับไม่ปล่อยให้เบสไปจิ้นกับใครอีกแล้วนอกจากบิ๊กเพราะเคมีมันได้มากหลายคนบอกดูจากอาการเขินแล้วคิดว่าทั้งคู่คงคบกันไปแล้วแต่คงไม่ยอมบอกหรือเปล่าเพราะช็อตนี้บิ๊กก็หลุดปากพูดเองเลยว่าพ่อสมรักโปรโมทยาดมให้ลูกเขยเท่านั้นไม่พอตอนที่บิ๊ก FaceTime ส่งเบสเข้านอนก็หวานละมุนมีหลุดพูดด้วยว่าต่อให้ไม่หลับพี่ก็คิดถึงหนูอยู่แล้วพูดเองเขินเองตลอดเลยนะบอสช็อตขึ้นเวทีร้องเพลงด้วยกันแฟนเพลงก็ลั่นว่าเบสคุมเวทีร้องอยู่คนเดียวเพราะบิ๊กมัวแต่เขินเก็บทรงไม่อยู่ด้านเบสก็ไม่เบาอาจจะปากแข็งไปบ้างแต่ฟังดูก็รู้ว่าแอบห่วงบิ๊กไม่น้อยถามทำไมบิ๊กชอบถ่ายรูปหน้าแนบกับคนอื่นตลอดนี่คงเป็นที่มาที่ว่าพักนี้บอสของเราดูจะห่วงตัวเป็นพิเศษเพราะเกรงใจใครบางคนนี่นา ซึ่งเบสและบิ๊กก็รู้จักกันได้ราวๆปีกว่าจากการที่บิ๊กไปออกรายการของเบสก่อนจะพัฒนากลายมาเป็นเพื่อนสาวคนสนิทที่ถึงแม้จะไม่เอ่ยปากเรียกแฟนแต่พอถามถึงสเปคทีไรคำตอบก็ทำให้คิดเป็นอื่นไม่ได้เลยจริงๆที่แน่ๆแค่เป็นเพื่อนยังดีต่อใจขนาดนี้ถ้าเป็นเพื่อนเป็นแฟนจะใจฟูแค่ไหนล่ะคะเนี่ย